มิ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 อุตะมิมิมตูตุตุตะมิมิมิมีอาโนมินาตุตุ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของสวัสดี ว้าววันนี้เรากลับมาอยู่กันใน Find the brainrot อีกแล้วค่ะ เพราะว่าเขาเพิ่งมีอัปเดตลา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  วันนี้นะคะเราจะมาอัปเดตกันค่ะ ซึ่งตัวที่พี่ปางยังไม่มีมันก็ยังไม่มีอยู่อย่างนั้นแหละเพราะมันหาไม่ได้ ไอตัวนี้อ่ะ Open the Secret Block นะนี่พี่ปังพาไปดูนะว่ามันต้อง Open ตรงไหนนะเผื่อใครแบบว่าเคยเปิด Open แล้ว ก็จะได้บอกพี่ปังได้ว่าเฮ้ยหนูได้แล้วว่าขออวดพี่หน่อยละกันอย่างเงี้ยเอาได้ได้ดีได้ดีได้ดี เราจะมากันตรงนี้นะคะจริงๆมันสามารถโดดมาเองได้นะทุกคนนี่เดี๋ยวอย่างงี้นี่โดดมาอย่างงี้ได้นี่ปึ๊บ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 ตรงนี้ปึ๊บแล้วเอามาตรงนี้ปื๊ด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 แล้วเราอาจจะแบบนี้แล้วก็หมุนเข้ามานี่นะคะ เราก็ต้องมากดตรงนี้มันมีเปอร์เซ็นต์อยู่แค่ 0.25 แต่ว่าในช่วงเวลาที่เขาอัปเดตอะทุกคนมันจะมีเปอร์เซ็นต์มากขึ้นที่จะหาได้นะ แต่ก็นั่นแหละค่ะพี่บางไม่มีดวงก็เลยยังไม่ได้มีตัวละครใหม่ตัวนั้น แต่วันนี้เดี๋ยวให้ดูก่อนว่าเขาอัปเดตเข้ามาเยอะมากๆ แทบจะ 10 ตัวเลยอะทุกคน ตัวแรกนี่ให้ดู เป็นตัว rare epic legendary mythic แล้วก็เป็น brainrot god แล้วก็ secret นะคะ อันนี้อาจจะต้องหาดีๆหน่อยนะทุกคนนะ ตรงนี้ 4 ตัวหูวิ secret แบบนี้ด้วย แต่พี่ป้องอยากได้ the best secret เนี่ยอยากจะต้องเพิ่ม lucky ให้ตัวเองว่ะ เพื่อที่จะหาได้แต่เดี๋ยวเราค่อยเพิ่มแล้วกันนะ วันไหนเดี๋ยวเรามาตั้งใจหา เริ่มแรกตัวแรกเนี่ยเขาบอกว่าให้เรามองไปที่ base ต่างๆ แล้วก็อันนี้ต้องมองดีๆเลยนะ ดุยโดโดเนี่ยเขาบอกว่าฉันเป็นแมงมุมจ้าแล้วฉันก็ชอบปีนอยู่ตามกำแพง แต่พี่ว่าตัวเนี้ยพี่เจอละ ตัวนี้เขาบอกว่า red light green light แล้วก็ yellow light พี่ว่าเนี่ยน่าจะอยู่ใน base เดียวกับไอ้นกฮูกเหมา อันนี้เขาบอกว่าอยากเข้าใกล้ประตูต้องห้าม แต่ดูทรงแล้วเขาน่าจะเป็นตำรวจปะก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวรอดู ตัวนี้เขาบอกว่าเงินของฉันอยู่ใสอ๋อฮะ ตัวนี้เนี่ยจะออกมาพร้อมกับตัว brainrot อื่นๆเดี๋ยวต้องเพิ่มเปอร์เซ็นต์หน่อย คุณเห็นคัพเค้กรอบๆนี้บ้างไหม แล้วก็นี้คุณเคยมีความฝันที่อยากจะทะลุออกมาจากห้องน้ำบ้างไหม อันตัวเนี้ยอาจจะอยู่ตรงที่เดียวกับที่เราเคยหาตรงหมาก่อนหน้านี้ อาจจะเป็นไปได้นะ แต่ก่อนอื่นเลยพี่ปางขอตัวแรก ตัวแรกเนี่ยพี่ปางเห็นละเจ้าแมงมุมเจ้าแมงมุมอยู่ตรงชอบปีนกำแพงใช่ปะพี่ก็เลยมองปุ๊บกำแพงมีตรงนี้ตัวหนึ่งจ้า มา ฮึบบรรลุ เรียบร้อยค่ะ Clicker นี่มาแล้วนะทุกคนน้องชื่อว่า Clickerino Crab นั่นเองจ้า ฉันชอบปีนกำแพง อันนี้น่าจะเป็นประตูต้องห้ามมีรองเท้าสองคู่เรียงกันของเขาแหละ เฮ้ย เดี๋ยวนะ นี่คืออะไรอ่ะ นี่คือ นี่คือประตูต้องห้ามที่เขาบอกจริงๆหรอ คือมันต้องรอให้ไฟมันผึบผึบพับพับผึบผึบพับพับแล้วเราก็เข้ามาในนี้ได้เลยค่ะ เฮ้ย นี่ ตัวต้องห้าม เรียบร้อย โอ้ดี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 หาไม่ยาก แต่ก็ไม่ได้หาง่าย อุ้ย ตื่นเต้นน่ะ ได้มาแล้วนะคะทุกคน ต่อไป เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว มองดีๆ มองให้ลึก ดอยโดโดค่ะ ดอยโดโด เรียบร้อยจ้า เอาล่ะทุกคน พี่ปางคิดว่าเดี๋ยวเราลองไปดูตรงบ้านหมาดูก่อนว่ามันจะมีเพิ่มไหม นี่นี่ตรงนี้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  อ๋อ น้องหมาจ๋า หมาโดสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ดูสิพี่คิดว่าตอนเนี้ยพี่น่าจะเจอจุดละ แต่พี่อะเข้าแล้วออกใหม่เพราะว่าอยากจะเข้ามาพร้อมๆกับน้อง เนี่ยเดินตอนนี้ปุ๊บ เห็นใบนี้ไหมเห็นเงินใบนี้ไหมมันจะไม่เหมือนกับคนอื่นเขา คนอื่นอะเขาเป็นเงินตานี้ มีนกเกี่ยว ดู เห็นไหมว่ามันเป็นรูปปักปักใบนี้เลยนะคะ เราก็เลยเจอกันนี่ ลอสปักเกส ลอสปักเกสสวัสดีไอ้ลูเฮ้ยซอนยางซอนเย็นนะ พี่ว่าแล้วมันต้องอยู่บนกองเงิน แต่มันอยู่กองไหน นั่นแหละประเด็น เราหากองนั้นไม่เจอ พี่ว่ายังไง red light green light เนี่ยก็ต้องเป็นห้องนี้อย่างแน่นอนค่ะ ห้องนี้อย่างแน่ๆ แต่ต้องเปิดใหม่ก่อนนะ ต้องเปิดก่อน เปิดแป๊บหนึ่งปุ๊บ มันมีที่เดียวอะที่มันมี red light green light เนี่ย red light อ่ะ green light red light yellow light มาไหม พี่ว่าพี่จะเดินไปตรงกลางห้อง แล้วก็รอตรงนี้พี่ว่าน่าจะดีกว่า เนี่ยมัน green light red light อะไรรออะไร <gasps> มาแล้ว yellow light นี่แหละนี่แหละนี่แหละเราสามารถ equip ให้ตัว brainrot มันอยู่ด้านหลังเราได้เว้ยงั้นพี่คิดว่านะถ้าพี่หาตัว rare ๆเจอแล้วพี่เอามาไว้ด้านหลังอ่ะ อยากได้จังเลย ไอ้คัพเค้กเขาบอกว่าให้เราเนี่ยลองไปหา secret cupcake เนี่ยต้องไปตรง parkour นะ มันจะมี hidden อยู่ตรงแถวแถวของการาม่าแอบมาดุงดุงอ่ะ มาดุงดุงกับการาม่าพี่ก็เลยหาว่ามาดุงดุงกับการาม่าเนี่ยอยู่ตรงไหน มันอยู่ตรง parkour ค่ะ มันอยู่ตรงนี้ทุกคนอยู่ที่ไอเด็กสองคนนี้ที่ร้องไห้อยู่ และถ้าเราผ่านมันไปได้อะเราอาจจะเจอไง ฉะนั้นเราลองดูไหมมาแล้วมาแล้ววู้ฮู้วู้ฮู้ มันจะต้องมีจุด spot ที่เป็นคัพเค้กอย่างแน่นอนพี่ว่านะ น่าจะเป็น feel แบบเดินแล้วก็ให้เราไปหาจุดแปลกๆอ่ะ เพราะว่า parkour เนี่ยพี่ปาก็เคยผ่านมาแล้ว พี่ก็รู้สึกว่า เออมันก็มีจุดที่มันไม่มีนะคัพเค้กคัพเค้กอะไรอย่างเงี้ยเฮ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 ้ยพี่ว่าพี่เจอแล้วทุกคน เราเจอคัพเค้กแล้ว เราเจอคัพเค้กแล้วเราคลิก นี่ มันจะมี parkour ใหม่ขึ้นมาค่ะทุกคน เอ้ยมันเลิศปลื้มโอ้โหย อ๋อให้ เอฟ เอาละเด้อเฮ้ยเฮ้ยดีนะพี่ไวมากอะ มันจำกัดเวลานะ มันจำกัดเวลานะทุกคน นี่พูดก่อนว่ามันจำกัดเวลานะเอาไป มันจำกัดเวลาค่ะฉะนั้นต้องรีบเก็บนะคะเดี๋ยวมันจะตกเหมือนพี่ไอ้พวกลีลาลีลาเนี่ยมันโดนมาสักตอนนักแล้วตอนนี้บอกว่าคุณเคยนึกถึงวันที่คุณแบบออกมาจะทะลุทะลวงออกมาจากห้องน้ำได้ไหมห้องน้ำหรอห้องน้ำที่นี่มีไหมอะ เอ๊ะทำไมพี่รู้สึกเหมือนมันไม่มีเลยวะอย่างตัวเมื่อกี้ที่เราหานะทุกคนมันจะเป็นแบบมันจะเป็นตัวที่มันเอี่ยวกับอีกตัวหนึ่งที่มันคล้ายๆกันอะฉะนั้น เอางี้เราเข้าไปดูตรงในห้องนี้ก่อนซึ่งในห้องนี้มันจะเป็นห้องที่เราสามารถหาไอ้สปาเกตตี้นี้ได้ถูกไหมเราก็ต้องหาเบาะแสเพิ่มเติมนิดๆ เฮ้ย มันมีโอ้ my god คือเราอะเวลาเราหาเราลองหาตามแบบว่าตัวที่เราเคยมีอยู่แล้วแล้วเราก็ลองไปตามหาใกล้ๆตัวนั้นดูแบบทุกคนมันได้ว่ะ พี่โดน อ๋อ เฮ้ยเอาไป เย้ นี่นะคะโรสปาเกตเต้ เรียบร้อยสำหรับโรสปาเกตตี้นะคะ ถือว่าไม่ยากไม่ง่ายถือว่าทำได้ดีอยู่นะตัวนี้เฮ้ยเดี๋ยว เหรียญตัวนี้เคยไม่มี เหมือนก็แสดงว่าน่า เจอแล้ว Money Money Man เรียบร้อยค่ะเราเจอ Money Money Man แล้วนะคะ มันเลิศมันเลิศอย่างนี้มันเลิศอย่างนี้เลย ในเมื่อเราทำมาถึง3 EP แล้วนะคะแล้วตอนนี้เนี่ยไอ้ตัวนี้ พูดก็พูดเถอะว่าเราเนี่ยไม่ได้มันสักทีเนาะสำหรับตัว OG ที่เป็นตัวช้างตัว OG ที่เป็น Dragon Nail แล้วก็ อันนี้ตัวใหม่เนี่ยเราไม่ได้มันสักทีฉะนั้นวันนี้แหละทุ่มสุดตัวทุ่มสุดหน้าตัก พูดตรงๆว่าวันนี้พี่ปางจะใช้ Infinite Server Luck ค่ะ ฝากกดไลค์กดใจเป็นกำลังใจให้พี่ปางก่อนนะเพราะว่ารอบนี้พูดจริงๆว่าพี่ปางจะใช้มาแล้วค่ะพี่ปางจะใช้นอกเหนือจากการที่เรามาแบบเข้ามาอัปเดตอะไรอย่างเงี้ยมามันแพงมากทุกคน879 Robux อะมันแพงมากจริงๆนะ เอาก็เอา1 2 3วู้ฮู้ มันมาแล้วมันมาแล้วมันเริ่มแล้ว เอาล่ะตอนนี้พี่ปาก็รอนะคะมันมีหลายตัวออกมาแต่มันไม่ใช่ตัวที่พี่ต้องการเลยพี่ต้องการตัวอื่นอันนี้ได้แล้วอันนี้ได้แล้วมารอดูเลยมันแค่15นาทีเท่านั้นนะแต่พี่อยากได้ พี่ขอเพิ่มอีก พี่กลัวมันไม่ได้ว่ะจะได้ไหมเนี่ยออกมาเถอะนะ 100% แล้วนะทุกคนแล้วเป็น110ได้ไหมล่ะอาจจะซ้ำซ้อนไปหรือเปล่ามันอาจจะซ้ำซ้อนได้ไงเฮ้ยมาสิออกมา เอาละเอาละเอาละมันต้องได้แล้วมันต้องได้แล้วนาทีเนี้ยพี่ secret มา secret ออก ออกมาแล้วออกมาแล้วทุกคนและตอนนี้นะคะ brainrot secret ได้อ ออกมาแล้วค่ะ นี่นะคะ นี่คือตัวที่เราอยากได้ ขออนุญาตบลูม มิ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 ตุกตักมิมิมตูตุกตุกตักมิมิมิมีอาโตพี่ตาตูตู
A few moments later.
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว super super โคตรพ่อโคตรแม่จะ secret oh my god อันนี้คือสุดยอดของ secret เลยนะทุกคน Dragon โอ้มาแล้วหนึ่งตัวขออีกตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่งขออีกตัว OG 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 จะไปแล้วมันจะไปแล้วเร็วๆเอาหรือยังมีใครจะไปเอาอ้ามันจะไปแล้วนะ มันไม่ได้มากันง่ายๆ มาแล้วนะคะอีกหนึ่งตัวนะคะ มันก็คือได้อีก4นาทีปะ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 โอ้ย brainrot secret ไม่เอาแล้วว่าจะเอาตัวอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง OG มา คือพี่ไม่เคยคิดนะว่าไอการสุ่มกล่อง lucky block ตรงเนี้ยมันจะเป็นอะไรที่สุ่มยากขนาดนี้ มันยากแบบยากเลยอะ่ะ เฮ้ยมันยากไปหรือเปล่า ได้แล้ว ทุกคนมองทันปะเมื่อกี้ปังรีบมากเว้ย เพราะว่ากว่ามันจะออกมาคือมัน1%อะแล้วพี่ปังอะกดรอ oh my god พี่ปังได้แล้ว ตัว1%นะคะทุกคน ดีใจอ่ะ1% 1% 1% 1% 1%โอ้พี่ปังได้แล้วพี่ปังได้แล้ว เอาล่ะทุกคนแล้วตอนนี้เหลือแค่2ตัวนะคะ คือตัว OG แล้วก็ตัว 1% 0.25%อีกตัวหนึ่งนะทุกคนเดี๋ยวไปกดแป๊บ พี่ต้องได้อะแค่นั้นแหละ พี่เป็นโรคจิตเอาเป็นว่าสำหรับผลประกอบการวันนี้ประมาณนี้แหละเดี๋ยวพี่ปาจะไปนั่งกดต่อจนกว่าจะได้นะคะ ถ้าเกิดว่าอัปเดตครั้งหน้าเนี่ยเราก็จะได้เห็นกันนะว่าเฮ้ยพี่ปามีตัวอะไรแล้วบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าได้เป็นตัวช้างเนี่ยยังไงเดี๋ยวจะรีบ ถ่ายมาให้ดูเลย ถ้ามันได้นะมันถ่ายทันนะเพราะเดี๋ยวว่าจะกดแบบว่ากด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 ไปเรื่อยๆเลยนะคะ ตอนนี้ให้ตัวเด็กอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวมิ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 เนี่ย มายืนไว้ให้นะคะ ทุกคนมายืนดูเอาไว้ให้เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องของ soomnyvivii ด้วยนะ และที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและใครนะคะ อยากให้บางทำคลิปแบบนี้หรืออยากให้หาแบบไหนนะคอมเมนต์มาบอกใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้พี่ปังไปแล้วทุกคนไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเจอกันนะคะ พยายามจะทำให้ดูเรื่อยๆนะคะ แล้วใครที่อยากจะดูเจาะเป็นเทือตัวเนี่ย หาตัวไหนไม่เจอดูในช็อปได้เลยจ้า